อานิสงส์แห่งบุญ ทิพยอาภรณ์วารีคีตะ เทวรถรูปกลีบดอกบัวสีชมพูนี้ มีสีชมพูเดินขอบด้วยลายเส้นสีทอง โดยมีแท่งเพชรขนาบเป็นกาบอยู่ด้านบน มีความอ่อนช้อย วิจิตรการตา รัตนบัลลังก์มีลักษณะเป็นแผ่นวงกลมซ้อนกัน มีที่นั่งของเหล่าบริวารลดหลั่นกันลงมาเป็นชั้นตามลำดับ ด้านล่างของรัตนบัลลังก์มีกลีบดอกบัวซ้อนกันเป็นชั้นๆ ล้อมอยู่โดยรอบ ส่วนด้านหน้าและด้านข้างบริเวณกาบเพชร เป็นแท่นที่นั่งของเหล่าบริวารจำนวนมากมาย ด้านท้ายของเทวรถเป็นกลีบดอกบัวคว่ำเรียงกัน มีลักษณะคล้ายกับนกยูงรำแพน ตรงกลางของกลีบดอกบัวมีสีชมพู และมีขอบเป็นสีมุกประกายรุ้ง ระยิบระยับ สวยงามจับตา เหนือรัตนบัลลังก์มีดอกบัวตูมสีชมพูที่มีกลีบรองรับซ้อนกันเป็นชั้นๆ ลอยเด่นเป็นตระหง่านอยู่เบื้องบน ดอกบัวตูมเปล่งประกายสว่างไสว แลดูงดงามยิ่งนัก เทวรถรูปกลีบดอกบัวสีชมพูนี้บังเกิดขึ้นด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ท่านเทพธิดาได้ร่วมสร้างวัดที่ต่างแคว้น และได้ถวายยานพาหนะเพื่อใช้ในกิจของวัดนั้น อีกทั้งยังได้นำธรรมะของท่านมหาสมณะไปเผยแผ่ยังแคว้นอื่น เทวรถของเทพธิดาลอยมาจนถึงประติมากรรมชิ้นหนึ่งที่เกิดขึ้นด้วยบุญจากการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ชักชวนผู้มีบุญให้ได้มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ประติมากรรมชิ้นนี้มีลักษณะเป็นดวงแก้วสีทอง8ดวง วางอยู่บนดอกบัวบานสีชมพู ซึ่งมีวงแหวนแบนใสเป็นวงซ้อนกันเป็นชั้นๆ คอยรองรับอยู่ เมื่อเทวรถของเทพธิดามาถึง ประติมากรรมก็จะเปล่งแสงสว่าง สาดส่องเป็นประกายแพรวๆ จากนั้นจะปรากฏผ้าสีเหลืองทอง ซึ่งมีลักษณะที่โปร่งบางเบา ดูราวกับควัน และดูงดงามจับตา แล้วผ้าสีเหลืองทองนี้ก็จะเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นผืนผ้าแผ่ออกเป็นรัศมีโดยรอบประติมากรรมทั้ง8ชิ้นพลิ้วไหวตามสายลม ประติมากรรมชุดนี้มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับเทวรถของเทพธิดาทำให้ผู้ที่ได้ทัศนารู้สึกตื่นตาตื่นใจในความยิ่งใหญ่อลังการและความงดงามของประติมากรรมชุดนี้ กระทั่งผ้าสีเหลืองทองทั้งหมดได้พลิ้วไหวหมุนวนเข้าหาศูนย์กลางของประติมากรรม แล้วทิ้งตัวลงสู่ผืนน้ำเบื้องล่างขณะที่เทพธิดากำลังชื่นชมประติมากรรมอยู่บนเทวรถ ผ้าสีเหลืองทองทั้งหมดที่ทิ้งตัวลงสู่ผืนน้ำก็ได้ดึงตัวขึ้น แสงสว่างจากใต้ผืนน้ำ ค่อยๆปรากฏแก่สายตาของเทพธิดา ปรากฏมีดวงแก้วขนาดใหญ่ใสสว่างยิ่งกว่าเพชร ผุดขึ้นมาจากใต้ผืนน้ำ จากนั้นดวงแก้วก็ค่อยๆลอยขึ้นไปสู่จุดที่สูงพอดีแล้วดวงแก้วกลมใสขนาดใหญ่นี้ก็ส่องสว่างอยู่เหนือผืนน้ำโดยมีผืนผ้าสีเหลืองทองเชื่อมโยงกับดวงแก้วสีทองทั้ง8ดวงที่วางอยู่บนดอกบัวบานสีชมพูบนวงแหวนแบนใส แล้วเปล่งรัศมีเป็นลำพุ่งออกมาจากศูนย์กลางของดวงแก้วราวกับผลึกแท่งแก้วที่มีสีเหลือบรุ้งที่กำลังถูกหย่อนลงสู่ผิวน้ำ แล้วดวงแก้วก็เปล่งประกายสว่างไสวใสยิ่งกว่าเพชรแลดูงดงามและอลังการยิ่งนัก สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเทพธิดาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อรัศมีของดวงแก้วได้สัมผัสกับผิวน้ำก็เกิดแสงสว่างเรืองรองอยู่ใต้ผืนน้ำนั้น จากนั้นน้ำก็ค่อยๆก่อตัวกลายเป็นนักดนตรีน้ำที่มีลีลาพลิ้วไหวสวยงามกำลังบรรเลงดนตรีทิพย์อันไพเราะซึ่งมีเครื่องดนตรีหลากหลายชนิด ฟลุตน้ำมีเสียงสูงนุ่มหวานและมีจังหวะหนักเบาต่อเนื่องไปมาตามอารมณ์ของเสียงดนตรี เสียงของฟลุตน้ำเป็นเสียงที่ไพเราะก้องกังวานสดใส เพียงแค่นักดนตรีทิพย์ใช้ริมฝีปากสัมผัสที่ตัวฟลุตน้ำเบาๆก็จะเกิดเสียงดังกังวาน แซกโซโฟนน้ำมีลักษณะคล้ายกับแซกโซโฟนบนโลกมนุษย์แต่แตกต่างกันที่กรวยปากแตรซึ่งจะซ้อนกันเป็นสองชั้นและจะลอยอยู่ไม่ได้เชื่อมติดกับตัวแซกโซโฟนเพื่อขยายเสียงให้ก้องดังกังวานสดใสยิ่งขึ้น ทรัมเป็ตน้ำ เสียงของทรัมเป็ตน้ำจะเป็นเสียงที่ดังกังวานสดใส แต่มีความเข้มแข็งในตัว ในขณะเดียวกันก็สามารถเป่าให้เกิดเสียงที่ฟังแล้วให้ความรู้สึกซาบซึ้งได้ตามอารมณ์ของบทเพลง ไวโอลินน้ำมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามอารมณ์เพลง ลักษณะแรกจะให้อารมณ์ที่สนุกสนาน มีรูปทรงคล้ายกับนาฬิกาทราย แต่ด้านในเจาะทะลุเหลือเพียงแนวด้านข้างไว้ มีเสียงสูงเล็กแหลมใส ลื่นไหลแต่สนุกสนาน ไวโอลินน้ำลักษณะที่สองจะให้อารมณ์ที่เข้มแข็ง กระชับ ฉับไว เพียงแค่สายของคันชักสัมผัสกับสายของตัวไวโอลินน้ำ ก็จะเกิดเสียงสูงแหลมใส ที่พริ้วไหว ลื่นไหลต่อเนื่อง ไวโอลินน้ำลักษณะสุดท้ายจะมีรูปทรงที่อ่อนช้อยและงดงามเป็นอย่างยิ่ง ไวโอลินน้ำลักษณะนี้จะให้อารมณ์เพลงที่หวาน อ่อนนุ่ม ละมุนละไม เมื่อนักดนตรีน้ำสีไวโอลินน้ำพร้อมกัน เสียงสูงต่ำของไวโอลินน้ำก็จะสอดประสานรับกันเป็นจังหวะที่นุ่มนวล เชลโลน้ำ เสียงของเชลโลน้ำมีความคล้ายคลึงกันกับเสียงของไวโอลินน้ำ เป็นเสียง ที่ทุ้ม นุ่มลึก แต่ไม่บาดหู และมีความก้องดังกังวานกว่า เพียงแค่สายคันชักสัมผัสกับสายที่ตัวเชลโลน้ำ แล้วชักไปมาก็จะเกิดเสียงดังกังวาน เปียโนน้ำมีลักษณะเป็นคีย์บอร์ดครึ่งวงกลมอยู่รอบตัวนักดนตรีทิพย์ นักดนตรีทิพย์จะบรรเลงเพลงโดยใช้นิ้วกดบนคีย์บอร์ด ซึ่งจำนวนคีย์บอร์ดของเปียโนน้ำนี้จะมีจำนวนมากกว่าจำนวนคีย์บอร์ดของเปียโนบนโลกมนุษย์2เท่า เสียงของเปียโนน้ำจะครอบคลุมโทนเสียงตั้งแต่เสียงต่ำสุดไปจนถึงเสียงสูงสุด มีเสียงหวานใสเหมือนแก้วคริสตัลดังกังวานกว้าง ลื่นไหลดุจสายธารา ฮาร์ปน้ำ นักดนตรีทิพย์จะบรรเลงฮาร์ปน้ำด้วยการกรีดปลายนิ้วมือทั้งสองข้างไปมาเป็นจังหวะ ด้วยลีลาอันพลิ้วไหว เปรียบดังสายลมที่ไหลไปตามสายพิณอย่างนุ่มนวล เสียงของฮาร์ปน้ำจะมีความหวานใส ก้องกังวานในตัว มีเสียงสูงต่ำไล่ระดับสลับขึ้นลงอย่างต่อเนื่อง ทิมปานีน้ำ ทิมปานีน้ำมีเสียงทุ้มต่ำ ก้องกังวาน หากตีในช่วงจังหวะเพลงช้า จะให้ความรู้สึกมั่นคง ขึงขัง หนักแน่น แต่นุ่มนวล แต่หากตีในช่วงจังหวะเพลงเร็ว ก็จะให้ความรู้สึกกระชับ หนักแน่น สนุกสนาน และเบิกบานในเวลาเดียวกัน ไซโลโฟนน้ำ จะมีสองด้านทั้งซ้ายและขวา สั้นยาวลดหลั่นกันไป ซึ่งจะให้เสียงที่แตกต่างกัน เสียงนั้นจะดังหรือค่อย ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของนักดนตรีทิพย์ที่ตีลงไป เสียงของไซโลโฟนน้ำจะมีเสียงคล้ายหยดน้ำที่ตกลงมากระทบกับก้อนหินที่เป็นคริสตัล ฆ้องใหญ่น้ำ ฆ้องใหญ่น้ำประกอบด้วยฆ้องใหญ่น้ำที่อยู่ทางด้านหลัง และเครื่องเคาะน้ำที่อยู่ด้านหน้า ฆ้องใหญ่น้ำมีลักษณะกลมแบน ลอยอยู่ด้านหลังนักดนตรีทิพย์ เสียงของฆ้องใหญ่น้ำจะมีความหนักแน่น มั่นคง คล้ายเสียงคลื่นขนาดใหญ่ที่ถาโถมเข้าสู่ฝั่ง ส่วนเครื่องเคาะน้ำที่อยู่ด้านหน้าใช้ตีให้จังหวะหรือเสริมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงที่ต้องการเสียงดังกรุ้งกริ้ง เมื่อดวงแก้วที่ลอยอยู่ด้านบนส่องแสงกระทบผิวน้ำ น้ำก็จะค่อยๆก่อตัวเป็นนักดนตรีซึ่งปรากฏเครื่องดนตรีหลากหลายชนิด มีทั้งที่คล้ายกันและแตกต่างกันกับโลกมนุษย์ เสียงดนตรีจะค่อยๆดังขึ้นจนกระทั่งนักดนตรีโผล่พ้นจากผิวน้ำ